สวัสดีค่ะนี่ก็จะมารีวิวเป็นของขวัญที่เราจะให้พ่อกับแม่นะคะ เราไปดูให้พ่อแม่แล้วก็ป้านะคะดูของพ่อกันเลยของพ่อนะคะเราห่อเองอาจจะเละหน่อยนะ นี่นะ จะมีของอยู่ข้างในเดี๋ยว ถ้าแกะเดี๋ยวจะให้พ่อแกะจะรีวิวนะ สีจริงนะคะ นี่เพราะอยู่ตรงนั้นมันจะเป็นแบบสีส้มใช่ไหมล่ะ เห็นไหม ต่อไปนะคะก็จะเป็นของแม่นะคะนี่ค่ะ นี่คือของแม่นะคะนี่ จะห่อเละไปหน่อยนะคะนี่เป็นพวกสกุชชี่แล้วก็พวงกุญแจแล้วก็กำไลไปให้แม่นะคะนี่เป็นกล่องไปรษณีย์ค่ะ อย่างต่อไป นี่นะคะนี่ของ ป้านะคะนี่ของป้าเป็นนาฬิกานะคะ ใครที่ดูรีวิวคลิปเราแล้วที่ขายสกุชชี่นะ ถ้าใครสนใจจะมีของแถมเดี๋ยวเราให้ดูของแถมก่อน เดี๋ยวจะจัดการใส่ถุงซิปล็อกให้นะคะก้อนนี้ สีจริงสีเขียวนะคะ ถ้าใครอยากได้นะ สั่งมาได้ เดี๋ยวจะแถมของแถมเข้าไปให้ บ๊ายบาย